คุณครับ
อะไรเหรอคะ
ขอเสียมารยาทนะครับ
ผู้ชายคนนี้ดูอบอุ่นจัง วันนี้ฉันโชคดีจริงๆ
แค่นี้ก็ไม่โป๊แล้วครับ
นี่คุณมาซื้อข้าวที่นี่ทุกเช้าเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ผมมาทุกเช้าตอน 7:30 ร้านนี้เด็ดมากเลยนะครับ
ทำไมชีวิตฉันไม่เจอผู้ชายแบบนี้บ้างนะ
7 โมงแล้ว 7 โมงแล้ว วันนี้ฉันจะสารภาพรักกับเขาให้ได้ เขาน่าจะมีใจให้ฉันบ้างแหละ
บ๊ายบายเบบี
เบบีเหรอ เขามีแฟนอยู่แล้วแน่เลย
เอามาแล้วเหรอ อีกแป๊บเดียวก็ถึงคิวเราแล้ว
ฉันไม่อยากกินแล้ว ฉันไปก่อนนะ ตอนแรกคิดว่าฉันจะโชคดีซะอีก ที่ได้เจอหนุ่มในฝัน สุดท้ายก็กินแห้วเหมือนเดิม
บังเอิญจังเลยนะครับ มาทานข้าวเหรอครับ
นี่คุณมาได้ยังไงเนี่ย เวลานี้เป็นเวลาทำงานไม่ใช่เหรอ
ร้านเนี้ยอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเองวันนี้สั่งเลย
ไม่เป็นไร ฉันไม่หิว ฉันเลยจะไปพอดี
แล้วก็เดี๋ยวเอาข้าวเปล่า2ที่นะครับ
มากินข้าวแบบนี้ ระวังเบบีของคุณเขาโกรธเอานะ
เบบี คุณหมายถึงเจ้าเบบีนี้หรือเปล่าครับ ช่วงนี้ฉันยุ่งๆอ่ะฝากนายดูแลเบบีสักพักนะ เบบีไว้พ่อจีบแม่ติดเนี่ยจะพาไปหานะบ๊ายบายเบบี
เบบีของคุณคือแมวเหรอ
แล้วคุณยินยอมที่จะเป็นแม่เบบีไหมครับ